เห็นกะหล่ำปลีแบบนี้เพื่อนๆเชื่อไหมว่าการดูแลไม่ได้ยากอย่างที่คิด และวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับ ในการดูแลกะหล่ำปลีแต่ละรุ่น ให้สมบูรณ์และใบใหญ่กอใหญ่แบบนี้ ด้วยสูตรง่ายๆ ที่ทุกคนก็ทำได้อย่างแน่นอน นี่เลยค่ะ กะหล่ำปลีสวยๆ ด้วยปุ๋ยที่เราทำขึ้นเอง ง่ายๆ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ซึ่งเพื่อนๆหลายๆท่าน ไม่อยากปลูกกะหล่ำปลีบอกว่าปลูกแล้วก็ไม่ใหญ่ ศัตรูพืชรบกวนเจ้าหอยทากหนอนแมลงต่างๆมากัดกิน แต่ความจริงแล้วเราก็มีสูตรที่จะทำให้ กะหล่ำปลีพวกนี้ โตและงามได้ในช่วงระยะเวลา ตามที่ กำหนดนั่นก็คือสามเดือนกะหล่ำปลีก็จะได้เก็บเกี่ยว อาจเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน กว่าผักอื่นๆ แต่เมื่อเราอยากปลูกเราก็จะพยายามทำจนสำเร็จ และได้ผล อย่างที่พาเพื่อนๆชม มาข้างต้น งั้นไปกันเลยค่ะเราไปดูสูตรพิเศษปุ๋ยอะไรที่เราทำให้ กะหล่ำปลีของเรางามได้ขนาดนี้ ชมต่อเนื่องกันไปยาวๆจะได้รู้สูตรของเรากัน จะได้นำไปทำและประยุกต์ ปรับปรุง เพื่อแก้ปัญหาผักของเพื่อนๆได้ ไปค่ะเราตามไปดูสูตรของเรากัน และปุ๋ยที่ว่านี้ก็คือนี่เลยค่ะเจ้าตัวพวกนี้ที่เราเคยทำคลิปมาฝากเพื่อนๆกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยจากหัวกุ้งหรือเปลือกกุ้ง หรือจะเป็น หัวปลาหรือขี้ปลาก็สามารถนำมาทำปุ๋ยของเราได้ในระยะเวลาประมาณ สิบห้าถึงหนึ่ง เดือนเราก็จะนำมาใช้ได้ เมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่งเดือน พวกนี้ก็จะย่อยสลาย และกลายเป็นปุ๋ย ผสมผสานกับการหมักด้วยกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทราย ก็จะทำให้จุลินทรีย์พวกนี้เป็นปุ๋ยชั้นดีกับผักของเรา อุปกรณ์ของเราที่จะนำมาทำปุ๋ยก็จะมีนี่เลยค่ะปุ๋ยหมักจากหัวกุ้งหรือขี้ปลาก็ได้ นำมาผสมกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราก็ มีหลายสีเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น แดงขาวหรือจะเป็นเขียว แล้ววันนี้เราก็จะนำ ขวดนี้ละกันที่เราเคยใช้แล้ว สีแดงนำมาผสม กับ น้ำหมักปุ๋ยหมักขี้ปลาของเรา และ รวมน้ำด้วย กระป๋องเล็กหน่อยก็จะเป็นห้าลิตร ส่วนปริมาณที่เราจะใช้ อันนี้ก็เราจะกะไปแล้วกัน ตามจำนวนผักและปริมาณน้ำของเรา เขย่าขวดก่อน ใช้ทุกครั้ง และเวลาตอนเปิดเพื่อนๆค่อยๆเปิด เพราะข้างในนี้จะเป็นก๊าซ ซึ่งจะมี ก๊าซหรือแก๊สซึ่งจะมีฟองอากาศจำนวนมาก และจะ พุ่งขึ้นมาคล้ายๆน้ำอัดลม เราจึงค่อยๆเปิดฝา ระบายอากาศให้ออกก่อน และฟองของพวกนี้ก็จะยุบลงไป จากนั้นเราก็เทน้ำหมักของเราลงไปกะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะละกัน ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อเป็นการบำรุง รากและใบและดินไปพร้อมๆกัน จะทำให้ใบของพืช น้ำหมักจากหัวกุ้งหรือขี้ปลาจะทำให้ใบของพืชเขียวและมีความใหญ่ จะทำให้พืชอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยทีเดียวค่ะ ต่อมาก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็จะเขย่าขวด ให้ตะกอนข้างล่าง ขึ้นมาผสมกับน้ำ จากนั้นเทลงไปได้เลยค่ะ ในปริมาณเล็กน้อย อันนี้เพื่อช่วยให้ดินของเราปราศจากเชื้อราที่จะมากัดกินรากของกะหล่ำปลี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถป้องกันแมลงและหนอนได้เป็นอย่างดีทีเดียวเหมือนกันค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆหาไม้มาคนให้ส่วนผสมทั้งหมด เข้ากันกับน้ำ แค่นี้เราก็นำไปราดรดพืชผักของเราได้เลย ไม่ว่าต้นใหญ่หรือต้นเล็กเราก็สามารถบำรุงด้วยสูตรนี้ได้ รดน้ำปุ๋ยหมักของเราไปได้เลย ให้ทั่วในทุกๆต้นและทุกใบ เป็นอันเสร็จบำรุงแบบนี้ทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วัน พืชผักของเราก็จะ งามแบบนี้เลยค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจในการบำรุงกะหล่ำปลีของเราไปอีกขั้นตอน และแม่แมวจะมาอัปเดตกะหล่ำปลีให้ชมตามระยะเวลาการบำรุงหรือระยะเวลาการเจริญเติบโตของเขา และวันนี้ก็ จะขอฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามและ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่แมว เพื่อแม่แมวจะได้ทำคลิปใหม่ๆ และสูตรต่างๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีก สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ